วัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผม คิมเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เนี่ยเราจะมาทำการรีวิว โปเกมอนตัวใหม่นะครับผมซึ่ง โปเกมอนตัวใหม่นั้น มีชื่อว่าบูเมลกอนนะครับผมที่ถ้าอ่านไม่ผิดนะบูเมลกอนหนึ่งขออ่าน นี่เจ้าตัวนี้เลยบูเมลกอนนะเป็นโปเกมอนตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมซึ่งผมก็รีบซื้อมาเลยนะครับรีบซื้อมาเล่นซึ่งก็เก่งนะ ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นตัวที่ดีขนาดนี้ซึ่ง เซต item ที่ผมจะใช้ก็จะเป็น เซตนี้นะครับผม อืมขอเปลี่ยนก่อน โอเคนี่แหละเซตนี้เดี๋ยวเราไปดู skill ของเจ้าตัวนี้กันเลยนะว่ามันเป็นยังไงนะ โอเคนะคะสำหรับ skill ของเจ้าตัวนี้ skill แรกเลยก็คือ skill ฟองนะครับผมจะเป็นการสร้างโล่ให้กับตัวเองนะผมแล้วก็กดอีกทีจะเป็นการระเบิดออกมาสร้าง damage ที่รุนแรงได้นะ นี่เดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกทีเลยว่ามันเป็นยังไงนี่สร้างโล่ขึ้นมานะครับผมแล้วก็สร้าง damage ที่รุนแรงนะ ก็ยังเล่นได้ไม่ค่อยมากนะ ขอลองดูก่อนว่าไอ้เจ้าตัวนี้ผมยังเล่นได้ไม่ค่อยมากขอลองดูก่อนว่า ปล่อยเวลาหมดมันจะเตะไหม ก็เตะอยู่ดีนะครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะเออลืมไปเลย auto attack นะครับผม โจมตีครั้งที่สามเนี่ยจะเป็นการโจมตีระยะไกลนะหนึ่งสองแล้วก็ครั้งที่สามจะเป็นระยะไกลนะปล่อยกดออกไปนะใช่กดเลยว่าไม่รู้จะทำให้ศัตรูติดสถานะสักอย่าง โอเคเราไปดูท่าที่สองกันเลยนะครับผม ท่าที่สองเนี่ยนึงขอปิดไอ เอ ไอ โอเคปิด เอ ไอ ก่อน ท่าที่สองเนี่ยจะเป็นการพุ่งเข้าชนนะครับผม พุ่งเข้าชนแบบนี้พุ่งเข้าชนจะเข้าไปชนทำให้ศัตรูลอยในระยะเวลาสั้นๆนะครับผม ทำให้ลอยไประยะเวลาสั้นๆซึ่งสร้าง damage ที่ก็เบาเลยนะไม่ค่อยแรงมากนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดู skill ที่ผมจะใช้กันเลยนะครับ skill ที่ผมจะใช้จะเป็นคลื่นมังกรนะนี่คลื่นมังกรนะจะเป็นท่าที่จะสร้าง damage ที่รุนแรง สร้าง damage รวม หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม damage รวมมันเนี่ยโอเคมาต่อ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสองเอ้ยหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปดนะครับ damage ของมันนะ ก็ถือว่าโกงนะท่าแรกอะโอเค เดี๋ยวเราจะลองใช้ท่าสองแบบที่ผมใช้กันดูเลยนะครับ ที่ผมใช้จะเป็น power whip power whip จะเป็นการดึงศัตรูมาอย่างนี้ ท่าหนึ่งคือปล่อยคลื่นออกไปอย่างนี้นะถ้า อันนี้ผมไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่าแต่เมื่อถ้าเกิดเราเลือดน้อยๆเนี่ยแล้วเรากดใช้ท่านี้มันจะดูดเลือดด้วยนะครับนิดนึงนะขอตัวโจมตีก่อน นี่นะครับผมอู้ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการให้บอทโจมตีผมจนผมเลือดน้อยมากเลยนะโอเคเดี๋ยวลองใช้ดู เออลืมไป passive ของมันก็คืออยู่ในหญ้าแล้วมันจะไอ้นี่ด้วยนะถ้าเกิดมันมีรูปรูปหญ้าอยู่ข้างๆเราเราเข้าไปในหญ้าเราจะ ได้ฟื้นฟูเลือดนะโอเคใช้ตู้ตู้ตู้ฟื้นฟูไม่ใช่น้อยๆนั่นน่ะโกงอยู่นะ แต่นี้ไม่ฟื้นแล้วนะคะเพราะว่าเลือดเยอะแล้วนะโอเค เดี๋ยวเราไปดู power up กันต่อไอ้ power whip ไม่ใช่ power up สำหรับ skill สองที่ผมเลือกใช้หรือว่า power up เนี่ยน้ำหนึ่งใช้กับตัวนี้จะเป็นการลากศัตรูมาอย่างนี้นะครับผม สร้าง damage ที่ไม่ได้รุนแรงมากแต่ก็เป็นการกดกวนศัตรูได้สมมติศัตรูจะหนีเนี่ยศัตรูหนี กลับมานี่ <laughs> แล้วเราก็ดึงศัตรูมาแล้วก็เราก็ใช้ท่าหนึ่งปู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 แล้วก็ตีต่อก็ได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวที่โกงอยู่นะ โอเคเราไปดูท่า ulti กันเลยนะครับ ulti ulti จะเป็นการ เสกฟ้าเสกฝนมาใส่ตัวเองแล้วก็จะมีโล่เยอะมากนะแล้วก็โจมตีแรงมากวู้สี่เก้าสิบเก้าที <gasps> แรงมากแต่ว่าอยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่นะ นี่นี่นี่ก็ถือว่าเป็นตัวที่โกงนะถ้าเกิดเราเลือดน้อยแล้วก็เด้งเลือดโกงเลย เดี๋ยวเรา
ไป ซึ่งนี่ผมรีวิว skin ไปแล้ว skill ไปแล้วนะครับ ล้านอย่างตึงๆเราต้องล้านนะไม่งั้นเราจะไม่ได้เลเวล เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ล้านเราก็จะไม่ได้เลเวล ถอยอย่าไปไล่กดเขาดิเอ้ยแต่ไล่กดดีนะไม่ให้เขาเอา ได้แต้มนะ โอเคไป อืมใจกล้าใจกล้าใจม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 า ใจมา อะไรเนี่ย โอ้มันหลบพุ่มอ่ะ
ไม่ใช่คนเลวนะผมเราอย่าไปอยู่
อืม เป็นยังไงล่ะ เก็บได้เว้ย อืม อืม อืมพอแล้ว โอ้มันหลบได้ โอ้ยแล้วมันทำคะแนนได้เก่งอย่างเลยวะทำไมมันไม่ช้าเลย ใจนี่หรอใจนี่หรอนี่ไงมานาทีแล้วสวยสวย ไปต่อเลย เอาไอ้นี่ก่อนนะครับเอาเลือดก่อนในการอยู่ในพุ่มนานๆอยู่ในพุ่มแล้วมันจะได้เลือด นี่นี้ใช้ได้ดีนะ อืมถอยเลยใครมันจะไปสู้ นี่อยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่มแล้วได้เลือดนะครับเด้งเลือด แล้วก็ได้บัฟอืดวิ่งเร็วอะไรพวกนี้ โอเคเลือดเราเริ่มตามทันเขาแล้ว โอเค อู้ถอยถอยเอ็กเบิร์น เอสโมเดียส ไม่ใช่คนละเรื่อง ตอนนี้โปเกมอนอยู่เนอะ อืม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  เราอย่าเพิ่งซ่ามากนะไม่งั้นเราจะเป็นเหมือนเมื่อกี้โดนดูดเวลรัวๆเลย แต่ป้อมเขาแบบเลือดเยอะมาก อ้าวดีมากอู้ เพื่อนเราได้นี่นะครับผมได้ตัวนั้นทำให้เราได้ ep เยอะมาก เล่นดีเล่นดี ไปทำแต้มเลย ทำแต้มก่อน โอ้โหมันมามันมา เฮ้ยคิดว่ากลัวเหรอ เออ ถอยเดี๋ยวมันเรียกพวกมาถอยอย่าไปสู้กับมันเออ โอเคโอเคโอเคมาต่อมาต่อ ลาดตึงๆนะครับผมก็เขาแต้มเยอะแล้วไงให้ผมได้แต้มมาเถอะ <laughs> เดี๋ยวให้เขาไปนะครับผม เดี๋ยวเราไปเอาวุ้ยอะไรเนี่ย ทำทรงตึงทำทรงตึงเหรอทำทรงตึงเหรอ พลังแห่งมิตรภาพพลังแห่งมิตรภาพมีเพื่อนมาช่วย มีเพื่อนมาช่วยเหรอ ไปเลนล่างฝากการเลนบนด้วยเดี๋ยวมันมาสอยอีกโอเคเดี๋ยวผมไปกันก็ได้ เอ้าอะไรของนายเนี่ย โอ้ย นี่ไม่เป็นจริงนี่ ผมกลัวเขามาสอยเลนบนน่ะ แล้วที่เขาจะไปกันเลนบน ไปไป ลูคาริโอนี่มันอึดนะ มันอึด มันอึดนะผม รับรับมือยากมากลูคาริโอเนี่ยแรงอึดด้วย ทั้งแรงทั้งอึดเอาเลย Feel the sun Feel the sun Feel the ยอน ผมทำคะแนนได้สบายเพราะว่า มีแต้มแค่ห้าไม่ต้องชาร์จหรอก ลูคาริโอลูคาริโอ ลูคาริโอลาตึงๆทำแต้มต่อทำแต้มต่อ ทำไมเนี่ยทำไมเนี่ยทำไมเนี่ยน้องทำไมเนี่ย ไม่ละ เค โอ วันวันนี้ เค โอ เอ้ยมันมารัวๆเลย โอเคโอเคโอเค อย่างนี้มันก็ต้องอันติดแล้วมั้ง ห้ามหันกันห้ามหัน เลี่ยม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 โอ้เอ้ยเลี่ยมเลี่ยมมันเหลี่ยมใส่ผมเอ้ยเอาด้วยเอาด้วย ปุ้มร้านไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็ไม่อยู่ใกล้ เอาแอปโซ่ดิแอปโซ่มันทำทรงตึงใส่ผมอะ เราต้องเอาแอปโซ่นะครับผมเพราะว่ามันเก่งนะมันเป็นตัวที่เก่ง เอาแอปโซ่ก่อน แอปโซ่ก่อนโอ้ยไม่เอาแอปโซ่ก่อนนะถอยค่ะพี่ก้อนหน่อย แอปโซ่มันจะทำทรงตึงเลยผม ไม่ไหวอ่ะ ฆ่าได้หนึ่งเป็นยังไงล่ะ ตัว damage หายไปหนึ่งนะครับผมคาบิคอนเออเออฟิวซันฟิวซันเออมันไม่มีตัว damage แล้ว ชื่ออะไร ชื่ออะไรเนี่ยเอ็ดเบิร์นเออใช่เอ็ดเบิร์น มันไม่มีตัว damage แล้ว ตัว damage มันตายหมดเลย โอ้โห โดนลุมอีกแล้วอ่ะเพื่อนมันแต่ถ้าสองก็ไม่ใช่เบานะก็แรงนะ ไม่ใช่เวลามาฟาร์มดิแต่ขอฟาร์มกัน <laughs> ขอฟาร์มหน่อยแล้วกันนะ <laughs> มาช่วยแล้ว โอ้เพื่อนตาย ถอยถอยถอยแล้วยังอยู่ก็ไม่เยอะ ก็เยอะนะ ไม่ใช่ไม่เยอะ อืมเดี๋ยวมันทำทรงตึงเลยผมอีกแล้ว เนี่ยไอแอปโซ่เนี่ยมันชอบใช้เหลี่ยมใส่นะครับผม มันติดบ้างเนี่ย อู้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 มันไม่ตายได้ไงอ่ะอู้ เฮ้ยพี่โคตรโกงเลยตัวมันอ่ะ โอเคเราเข้ายากเฉยก็ได้นะครับ สุดท้ายมันก็ต้องตายอยู่ดี แต่แอปโซ่มันมันไม่ตายได้ไงก่อนอ่ะ งงมาก โอเคเราได้เปรียบอยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวเอาเลย หนึ่งเด้งเรื่องก่อน มันเซได้ เออจะมาแย่ง จะมาแย่งอะไรน้อง พี่นำเลยน้อง อะไรของมันเนี่ย แอปโซ่น่าจะด้วยความที่มันเลเวลนำเราด้วย สายฟาร์มนะ แต่ก็อย่าฟาร์มมากเกินไปนะครับ เออ มันมีตัวจะล้วงอ่ะ ตัวจะล้วงอ่ะ เห็นนะ เห็นนะ อ๋อ มันไปหานั่น เอ้า มันไปนู่นได้ไงอ่ะ อ๋อ มัน warp ไม่ใช่ดิมันนึกว่ามันใช้ skill ไปหา ถอยถอยเพื่อนถอยเราก็ต้องถอยนะครับ เราไม่ใช่ไปยืนอยู่ตรงนั้นนะเราก็ไม่ไหวนะครับ แต่เหมือนป้องกันได้โอเค เอาเลยเดี๋ยวมันจะไม่มีใครมาเออดิ เออ โอ้ยเด็ดเบอร์อยู่เลย โอเคมันรอดมาถึงตรงนี้ก็ได้นะ อ้าวอ้าวอย่างนี้ก็สวยสิ อย่างนี้ก็สวยสิ อืม ไปไหนไปไหนเมื่อกี้ไปไหนอะเมื่อกี้จะไปเอาป้อมเหรอ มันแอบมาเอาป้อมนะครับ มันจะแอบมาเอาป้อมเราผมเห็นนั่นไงจริงๆ โอ้มันผิวผิวผิวแค่ตีธรรมดาก็ได้พี่ ulti ไปแล้ว ulti ไปแล้วตีธรรมดาอย่างเดียวก็ได้นะครับตอนนี้ชนะแล้วแหละ จบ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  ไม่ได้โชว์เท่าไหร่เลยฮะ ส่วนหนึ่งน่าจะเพราะว่าศัตรูมีแต่ตัวแบบ burst damage แรงๆแล้วก็หลบหลบพิวๆด้วยนะก็เลยใช้ห้าหนึ่งดูดเลือดไม่ค่อยได้แล้วแหละ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้เข้าไปห้ามหันเท่าไหร่นะครับ ขอโชว์หน่อยจะหนีทำไมขอโชว์ได้ได้หรอ
เดี๋ยวเลือด ไม่มันดูดเลือดโกงมาก โอ้เวลาหมดพอดี ถ้าตัวมีแต่ตัว burst แรงๆแล้วก็ ไอ้นี่นะ burst แรงๆแล้วก็พิวๆนะมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้โชว์นะครับผม เพราะว่าท่าหนึ่งอะมัน มันใช้ได้แต่ว่ามันต้องชาร์จนิดนึงและศัตรูมีแต่ตัวพิวๆด้วย ทำให้ตอนผมชาร์จนั้น มัน ตอนผมชาร์จเนี่ย แล้วมันพิวไปที่อื่นไงเออมันก็เลยสู้ไม่ได้ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งนะครับผมลองเล่นกันดูได้นะ แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ซื้อเลยนะเพราะว่า รออีกแค่ไม่กี่วันนี้ก็ได้แล้วนะ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูเดี๋ยวผมเข้าร้านค้าให้ดูเลย นี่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  นี่เขาบอกว่าอีกสี่วันนะครับผมถึงจะสามารถปลดล็อกเอ้ยสามารถจะสามารถได้ใช้เหรียญซื้อได้นะครับผมซึ่งผมรีบซื้อนะดูดิดาวเหลือเจ็ดสิบสองดวงเลย โอเค สำหรับวันนี้เนี่ยเราได้เวลาจบกันแล้วนะครับผมก็อาจจะไม่มันนะเพราะว่า นั่นแหละศัตรูมีแต่ตัวพิวๆอ่ะยืนเรายืนอยู่ในดงไม่ค่อยได้อะไร มันก็จะลำบากนะครับผม ซึ่งสำหรับตัวเนี้ยผมแนะนำนะถ้าเกิดจะเอามาเล่นเนี่ย เอามาเล่นเป็นตัวสายแท้งหรือไม่ก็สายแบบรับเท้ารับเท้า <laughs> เรียกรับเท้านะสายแบบรับเท้าคอยแท้งให้เพื่อนคอยรับ damage ให้เพื่อนนะ ดีกว่านะครับเพราะว่ามันดูดเลือดได้ท่าหนึ่งลุงกุงเลยแล้วก็ถ้าเขาพุ่มหญ้ามันก็จะได้เลือดเพิ่มแล้วก็วิ่งเร็วขึ้น ตีแรงขึ้นได้ auto attack bonus อีกนะครับผม โอเค สำหรับตัวนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่ากากนะโกงมากนะครับผมโกงมากเลยแหละเหมือนเขายังไม่ปรับสมดุลนะสำหรับเจ้าบูเมลกอนเนี่ย ก็สำหรับใครที่ไม่อยากซื้อในราคาห้าร้อยกว่าเนี่ยก็มาซื้อในนี้ได้นะ สองร้อยสิบเอ็ดเองนะครับผมอีกสี่วันสิบสามชั่วโมงด้วยนะก็คือพอมันจะเป็นเหรียญพอดีตอนมาหมด เซตอันนี้นั่นแหละนะครับผมซึ่ง ใครอยากซื้อก็ซื้อได้นะ มันเป็นตัวที่เก่งพอใช้ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดจะเล่นเนี่ยต้องศึกษานิดนึงก่อนนะครับผมซึ่งซึ่งผมก็ไม่ได้ละเอียดมากหรอกนะ ขอให้ได้รับรู้ว่าคลิปนี้สามารถ ให้ท่านผู้ชมตัดสินใจได้ว่าอยากจะซื้อดีหรือไม่นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้ลองสอง skill ที่เหลือเนี่ยก็สามารถบอกกันได้นะผมแต่ว่า ผมไม่รู้นะว่าสอง skill ที่เหลือเป็นยังไงบ้างนะเพราะว่าผมไม่เคยใช้โอเคไปละ